ร้านค้าตั้งราคาขายสินค้าชนิดหนึ่งไว้510 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ร้านค้าจะได้กำไร 50% ถ้าร้านค้าลดราคาให้ลูกค้าโดยขายสินค้านี้ไปในราคา 442 บาท ร้านค้ายังได้กำไรร้อยละเท่าไหร่ ข้อสอบ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2567 วันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 มีวิธีคิดดังนี้ จากโจทย์ ซึ่งเป็นราคาที่ร้านค้าจะได้กำไร 50% หมายความว่าราคาซื้อหรือทุน 100 บาท ได้กำไร 50 บาท ราคาขาย 100 บวก 50 เท่ากับ 150 บาท ร้านค้าตั้งราคาขายสินค้าชนิดหนึ่งไว้ 510 บาท หาราคาซื้อหรือทุน ราคาขาย 150 บาท ราคาซื้อหรือทุน 100 บาท ราคาขาย 510 บาท ราคาซื้อหรือทุนจะเท่ากับ 510 คูณ 100 หาร 150 ตัด 0 510 กับ 150 ออกฝั่งละ 1 ตัวจะได้ 51 คูณ 100 หาร 15 เท่ากับ 5,100 หาร 15 เท่ากับ 340 ราคาซื้อหรือทุนที่ร้านซื้อคือ 340 บาท ถ้าร้านค้าลดราคาให้ลูกค้า โดยขายสินค้านี้ไปในราคา 442 บาท ร้านค้ายังได้กำไร 442 ลบ 340 เท่ากับ 102 ร้านค้ายังได้กำไร 102 บาท หากำไรร้อยละ ราคาซื้อหรือทุน 340 บาท ได้กำไร 102 บาท ถ้าราคาซื้อหรือทุน 100 บาท จะได้กำไร 100 คูณ 102 หาร 340 ตัด 0 100 กับ 340 ออกฝั่งละ 1 ตัว จะได้ 10 คูณ 102 หาร 34 เท่ากับ 1,020 หาร 34 เท่ากับ 30 ดังนั้น ร้านค้ายังได้กำไรร้อยละ 30 คำตอบของข้อสอบนี้คือ ร้านค้ายังได้กำไรร้อยละ 30
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ